สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ณ วัดพระธาตุประสิทธิ์นะคะ พระประจำวันเกิดสำหรับ ผู้ที่เกิด วันพฤหัสบดีนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุนะคะ นี่เป็นภายใน บริเวณวัดนะคะ ก็ได้มาไหว้พระธาตุประสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ถวาย สักการะบูชาในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะคะ พระคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์ ทวยเทพเทวาอารักษ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ตลอดจนผู้มีพระคุณทุกรุ่นทุกวัยทุกรูปทุกนามนะคะ ทวยเทพเทวดาที่ได้อารักษ์ ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นโบสถ์ หรือสถานที่เป็นศาลาเก่านะคะ ตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะคะ นี้เราพามาดูนะคะ เมื่อกี้สอบถามคุณลุงที่นี่นะคะ บอกว่า อดีตเคยเป็นที่ประทับนะคะ ในสมัย ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ข้างในเย็นมากนะคะ แล้วก็จะมีรูปเขียนตาม ฝาผนังแล้วก็ เสานะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูนะคะ อันนี้บริเวณนี้ไม่แน่ใจว่า เป็นอะไรอาจจะเป็น ที่ที่ กั้นบริเวณไว้หรือเปล่าว่าที่ท่านเคยนั่งประทับหรืออะไรเงี้ยนะคะ ตามความเข้าใจนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออนุญาตด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภายในนะคะ ด้านใน ก็จะเป็นภาพเขียนเป็นสี เป็นภาพพุทธประวัติต่างๆนะคะ แล้วก็จะเป็นรูปสมัยที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ในรัชกาลที่เก้าท่านได้ ทรงเคยมาณ ที่แห่งนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจของท่านนะคะ ที่ท่านมาณสถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นลำดับเรื่องราวนะคะ นะคะ เมื่อครั้งท่านได้เสด็จมานะคะ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ โบสถ์นี้เก่ามากนะคะ อันนี้ด้านบนก็ จะเป็นไม้ เข้ามาแล้วเย็นนะ เย็นมากนะคะ เย็นมากเลย ภายในเย็นมากนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ แสดงความเคารพนะคะ นี่ก็จะเป็น เรื่องราวบอกเล่านะคะ ก็มีโอกาสนะคะ ใครได้มาก็เชิญชวนนะคะ มาดูความ เป็น มาเป็นไปนะคะ ของวัฒนธรรมในประเทศเราจารีตประเพณีศิลปะวัฒนธรรมต่างๆนะคะ สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษนะคะ เนี่ย เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อนะคะ นี่เป็นภายในวัดนะคะ <laughs> อาจารย์นะคะปีนไป เก็บสิ่งของอะไรนะคะ แล้วก็นี่เป็น ภาพภายในวัดนะ วัดธาตุประสิทธิ์นะคะ อำเภอนาว่านะคะ จังหวัดนครพนมนะคะ ได้เวลา ฉันเพลแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะ พาไปชม สถานที่ต่อไปต่อนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ลากันเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปชมสถานที่ต่อไป สวัสดีค่ะ